สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาดูเหรียญ ปลอดภัยนะครับ หลวงพ่อสว่างนะครับ มีหลายบล็อกมากๆนะครับบล็อกแรกเป็นแสนนะครับ บล็อกนี้น่าจะบวยๆแล้วนะครับบล็อกเส้นผมนะครับ ก็จะมีเส้นผม เป็นทรงผมนะบล็อกทรงผมนะมีทรงผม ปกติจะไม่มีเนี่ยนะครับทรงผมจะมีเหมือนเส้นผมนะครับ เป็นตัวยูครอบนะครับแบบนี้มีด้านข้างด้านบนด้านข้างข้างซ้ายขวาด้านบนนะ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ นาปาก้าชุบนะครับ ชุบนิกเกิลนะครับ แบบนี้ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เผื่อใครมีนะยินดีรับเช่านะครับ สวยๆอยู่สัก 3,000 นะครับ 3,000 บวกลบแล้วกันนะ 3,000 บวกลบนะครับฟันตัดประมาณนี้นะครับ นี่ ใครมีส่งรูปมาดูได้นะยินดีรับเช่านะครับ รับเช่าทุกบล็อกที่มีราคานะครับ ตั้งแต่บล็อกแรกเลยนะครับ add ไลน์มาที่ @Guncm นะครับยินดีรับเช่านะครับขอบคุณครับ